ก็เบาสวัสดีพี่พี่สมาชิกนะครับผมมาเจอกันอีกแล้วสำหรับแนวทางฮานอยสถิติผมประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด นะครับมกราคม หกเก้า นะครับจึงจะแจ้งใหม่แล้วทางช่องทางอบ่าวเลขเด็ดนะครับผมเนาะก่อนอื่นอบ่าวขอสวัสดีนะครับพี่พี่สมาชิก เอฟ ซี ครับประจำเราขอสวัสดีนะครับพี่พี่สมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับผมเนาะอ่ะมาเจอกับผมเป็นประจำทุกวันในมาชิกสำหรับแนวทางฮานอยซึ่งฝั่งนี้เป็นแนวทางฮานอยสถิติผมในมาชิกเป็นมัดรวมนะครับผมเนาะอ่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะกดการแจ้งเตือนมาด้วยเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางจากออบาวนะครับทุกๆแนวทางถือว่าคัดเน้นหมดสำหรับแนวทางเนาะแนวทางไหนดีๆก็คือเดินต่อเด้อนะครับแนวทางไหนเดินไม่ดีก็คือปรับแต่งแก้ไขนะครับไม่นิ่งนอนใจแต่อย่างใดทุกๆสูตรและก็ทุกๆแนวทางก็ขอบคุณที่มาชิกไว้ด้วยกันและกันที่ยังติดตามและยังส่งกำลังใจนะครับผมเนาะนะครับรัฐบาลไทยนะครับในรอบวันที่นะครับสิบเจ็ดนะนะครับรอบที่จะถึงนี้ครับประกาศผลตรงกับวันเสาร์ที่สิบเจ็ดเนี่ยมาเช็คเนื่องจากวันครูเขาเลื่อนไปนะครับเป็นวันเสาร์ที่สิบเจ็ดเนาะนะครับลงคลิปแล้วรัฐบาลไทยสูตรวันนี้ถือว่าเดินดีนะในรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับโอ้โหตารางนี้เข้าสายไม่นั่งเลยเจ็ดศูนย์หกนะครับหนึ่งหกก็ลงนะครับผมแล้วก็ศูนย์หกอีกสำหรับรัฐบาลไทยลงคลิปแล้วนะครับถ้าเกิดที่ชอบอย่าลืมไปติดตามรับชมเราพัฒนาตามต่อในรอบวันจันทร์นะครับผมเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวขอสรุปผลก่อนสำหรับในทางฮานอยเมื่อวานว่าเป็นอย่างไรซึ่ง เป็น มัดรวมนั่นแหละนะครับสำหรับในทางสถิติผมนะครับเมื่อวานผมเด่นสามกับห้า ห้ากับสามเด้อสำหรับในตัวเด่นนะนะครับเป็นมัดรวมฝั่งนี้จะมีเด่นตารางนะครับฝั่งนี้จะมีเด่นตารางนะนะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกการไลค์การแชร์จากสมาชิกด้วยนะนะครับ นะครับอ่านะเมื่อวานก็โอ้โหมาในตัวนี้เลยก็ดีใจกับสมาชิกผู้โชคดีด้วยสำหรับเมื่อวานนะครับเทียบเคียงซีนอยคือเก่านะครับมีนอยกิจนอยพิเศษปกติแล้วก็ วี พี เนาะ อ่านอยกิจเนาะ พิเศษนะ ปกติเนาะ แล้วก็ วี ไอ พี อ่าเทียบเคียงสีหน่อยนะนะครับผม อ่า เมื่อวานผมสามกับห้า ห้ากับสามนะในตัวเด่นนะครับ นอยกิจนะนะครับแปดเก้าแปดสี่สามเนาะ แปดเก้าแปดนะสี่สามนะครับสูตรนี้นะนะครับอ่าสูตรนี้ถ้าเป็นในบ้านเขียวจะเป็นใบสีเหลืองอ่านะครับพี่มาชิกนะครับถ้าอยู่ในห้องเรียนก็นะครับถ้าเกิดชอบอ่าสูตรนี้ก็เป็นใบสีเหลืองนะในบ้านเขียวผมนะนะครับ อ่าพิเศษนะครับ แปดสองหกสี่สามนะแปดสองหกนะครับแล้วก็สี่สามนะนะพี่พี่สมาชิกก็ค่อนข้างที่จะ อ่าตอนนี้นะนะค่อนข้างจะสนใจนี่แหละนะครับสำหรับอ่าสถิติผมนะครับหรือว่าในบ้านเขียวก็เป็นใบสีเหลืองเนี่ยเห็นทำกันเยอะนะครับผมแล้วปกตินะ อ่าเจ็ดเก้าสามแปดสามเนาะ เจ็ดเก้าสามนะแปดสามนะนะครับแล้วก็ วี พี สี่ห้าห้าสองหนึ่งเนาะ ห้า ห้าแล้วก็สอง หนึ่งนะสำหรับ วี ไอ พี คัดอ่านะครับเดี๋ยวมาสรุปผลกันนะครับแล้วก็ไปดูฮานอยวันนี้กัน เป็นมัดรวมนะครับฝั่งนี้จะมีเด่นตารางนะอ่ะนะครับมาดูสรุปผลเมื่อวานกันเลยนะครับแล้วก็ไปดูฮานอยวันนี้นะครับสามกับห้า ห้ากับสามนะวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นนะสลับสายออกกำลังกายนะครับย้ำอยู่เสมอนะครับผมเป็นมัดรวมกระชากเมื่อวานสองศูนย์สี่เจ็ดสามมีไหมเจ็ดสามกระชากมาชุดนี้นะครับผม สองศูนย์สี่ เจ็ดสาม เจ็ดสามมาชุดนี้อ่ะนะครับทีละ ไปทีละอ่าใจร่มๆนะค่อยไปอันนี้เจ็ดสาม สามเจ็ดชุดนี้นะกระชากนะครับผม อ่าค่อยๆไปนะครับบางคนใจร้อน <laughs> อ่านะครับอันนี้กระชากมากลับตัวสามเจ็ดเจ็ดสามเนาะ ตารางก็ลงละหนึ่งรอบละนะครับ อ่าศูนย์สี่ไม่มีนะครับแล้วก็นักกิจอ่ะ แปดเก้าแปดสี่สามสามสี่มีไหมแปดเก้าแปดโอ้โหผมไปสามหกสามเจ็ดเลยอ่ะสามลงเนาะนะครับสำหรับนักกิจเนาะ อันนี้สามห้านะ สามลงนะครับเก้าแปดมีไหมอันนั้นไม่มีนะครับ มีแต่เจ็ดแปดนะครับแล้วก็ พิเศษนะครับแปดสองหกสี่สามแปดสองหก นับสี่สามมาสองรอบเลยเมื่อวานนะเสียดายมากเลยนะเอานะครับอ่าสามลง อ่าสามลงนะนะครับแล้วก็แปดสองหก แปดสองหกมีไหมนะครับไม่มีในมาชิกนะครับเนาะอันนั้นก็ไม่มีนะนะครับ อ่าสามกับห้านะอันนี้ไม่ลงนะครับผมอ่าแล้วค่อยมาขีดเขียวอ่าปกติอ่ะปกตินี่เจ็ดเก้าสามแปดสามเจ็ดเก้าสามแปดสามอ่าแปดสามมาตัวนี้เลย หวานเจี๊ยบ <laughs> นะครับหวานเจี๊ยบชุดนี้นะครับแปดสามสามแปดในตัวนี้ด้วยเมื่อวาน นะครับมีสมาชิกนะครับดีใจอยู่นะครับแล้วเจ็ดเก้าสามมีไหมสามเก้า สามหก สามเก้าอีกตัวนี้นะครับเอามากระดกหัวนะ อ่าถ้ามากระดกหัวนะผมขีดเขียวนะอ่านะครับ นะครับเจ็ดเก้าสามมีไหมไม่มี นะครับเจ็ดเก้าสามไม่มีแต่สามแปดก็มาเข้าตารางด้วยนะนะ สามแปดก็เข้าตารางเจ็ดเก้าสามมาในชุดกระดกหัวนะ นะครับหาขีดเขียวก่อน ค่อยๆไป อันนี้สามลงอันนี้สามลงวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นนะสำหรับสายออกกำลังกายย้ำอยู่เสมออันนี้ช่วงนี้กระดกหัวผมสามหกผมเขียนสามเก้าอยู่ นะถ้ากระดกหัวมาผมขีดเขียวนะนะครับสามแปดแปดสามตัวเน้นด้วยในมาเช็คตารางเข้ามาสามแปดนะครับผมแล้ว วี พี อ่ะสี่ห้าห้าสองหนึ่ง ห้าห้ามาอีกนะครับผมห้ามาโผล่ซะรอบสุดท้ายเลยนึกว่าจะไม่รอดห้าเอ้านะครับห้าห้าเบิ้ลชุดนี้นะครับ มาในรอบ วี พี นะสำหรับเมื่อวานนะครับผมสองหนึ่งไม่ลงนะไม่มีสองแล้วมีแต่สามหนึ่งแต้มเดียวอ่ะ ก็ ดีใจกับพี่มาชิกผู้โชคดีด้วยสำหรับเมื่อวานนะครับฮานอยสถิติผมนะครับก็คัดเน้นเหมือนเดิมอ่ะนะครับ วันนี้ก็ตามกันต่อในมาชิกสลับในทางฮานอยสถิตินะนะครับผมนะนะครับเพื่อเกิดชื่นชอบนะครับไม่ชอบอย่างไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปผมไว้เนาะอ่านทุกข้อความอ่านทุกคอมเมนต์ก็ขอบคุณที่มาชิกไว้ด้วยกันเลยกันนะครับผม อ่ะนะครับวันนี้ก็ตามมาต่อเนาะสำหรับทางฮานอยสถิติผมนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด แล้วเนี่ยมาชิกสิบเอ็ดมกราคม หกเก้าแล้วนะนะครับจะครึ่งเดือนละสำหรับเดือนมกราคมวันเวลาก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็วในมาชิกนะครับผมเนาะนะครับ นะ ฮานอยสถิติเนาะนะครับผม ฮานอยสถิตินะนะครับ คันเน้นเหมือนเดิมเนาะ ฮานอยสถิติเนาะวันที่ อ่าสิบเอ็ดเนาะ ทับ มกราคมทับหกเก้าอ่านะครับผม คันเน้นคือเก่านะครับหลายๆพื้นที่นะที่มาชิกต่างจังหวัดเนาะทางอีสานทางเหนือนะอิจฉาจังเลยนะครับได้สัมผัสอากาศหนาว ที่บอกว่าติดลบศูนย์ก็มีนะครับผม หนาวจับใจ นะครับผมอ่ะมาดูในตัวเด่นนะยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยอ่ะมาดูในตัวเด่นนะครับผม ผมเด่นนี้นะสำหรับวันนี้นะ สามกับ สองนะนะครับเด่นสามกับสอง สองกับสามนะนะครับตรงใจไหมตรงใจแคปนะครับผม นะนะครับ วิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นนะสำหรับสายออกกำลังกายบางทีเข้ามาเป็นคู่นะนะครับต้องระวังไว้ด้วยนะครับผมเป็นมัดรวมนะแล้วตามด้วยสองตัวเด่นเด่นสองตัวเนาะ สองตัวเด่นเด่นสองตัวนะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆด้วยนะขอบคุณทุกการไลค์การแชร์ด้วยนะครับผมสองตัวเด่นเด่นสองตัวนะครับผมเด่นสามนะ สามห้า สามหก สามเจ็ดนะเด่นสามนะครับคัดแล้วนะครับได้เด่นสองอ่ะ สองแปด สองเก้า สองศูนย์นะเด่นสองวันนี้วันอาทิตย์นะนะครับอ่าเบิ้ลนะ สามสาม สองสองสำหรับแนวทางเบิ้ลเมื่อวานนี้ห้าห้ารอบ วี ไอ พี นะครับผม นะ มาดูในตัวเน้นนะครับผมสำหรับในชุดจับคู่เด่นนะนะครับผมอ่าเด่นสามก็จะมีนะครับสามห้า สามหก สามเจ็ดนะครับผมเน้นนะ สามหก หกสามนะครับเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับจะปลอดภัยอันนี้ระวังกระโดดหัวนะเอานะครับผมในตัวเน้นต้องระวังนิดนึงนะครับไม่ได้บอกว่าตัวเดียวกันเด้อนะครับผมนะครับบางทีต้องระวังในตัวรองด้วยนะนะครับและเด่นสองอ่ะ สองแปด สองเก้า สองศูนย์นะผมเน้น สองศูนย์ศูนย์สองเนาะเดินทางไปก็อย่าลืมเดินทางกลับเพื่อกันในมาเช็คบางทีต้องระวังในตัวรองด้วยนะครับสำหรับในตัวเน้นผมเอาเฉพาะในชุดกระดกหัวนะผมเอาเฉพาะในตัวเน้นนะนะครับหกกับเก้าเนาะสามสามกับสองสองสำหรับในทางเบิ้ลเด้อนะครับยังไว้ใจไม่ได้นะเบิ้ลอ่ะแคปเลยนะครับสำหรับชุดจับคู่เด่นสองตัววันนี้วันอาทิตย์นะครับเราเบิ้ลหน่อยนะครับอ่ะตามด้วยสามตัวเด่นเด่นสามตัวนะ สามตัวเด่นเนาะ สาม ตัวเด่นเนาะ สามตัวเด่นเด่นสามตัวนะครับผม ห้าสองแปดนะแล้วก็ อ่า สอง สาม หกนะแล้วก็ เจ็ด สอง ศูนย์นะครับสำหรับชุดสามที่นั่งก็สามชุดอีกเหมือนเดิมนะฝั่งนี้มีเด่นตารางนะครับ เออฝั่งนี้มีเด่นตารางนะ เด่นตารางเหมาะที่สุดสำหรับสายนักวินนั่นแหละในมาชิกนะครับผมอ่ะมาดูเด่นตารางนะ เด่นตารางเด่นตารางนะครับผม เด่นตารางรัฐบาลไทยเนี่ยโอ้โหนะครับสองที่นั่งสามที่นั่งมาครบเลยละเด่นตารางรัฐบาลไทยหนึ่งหกก็มาเจ็ดศูนย์หกก็มานะครับรัฐบาลไทยที่ผ่านมานะ สำหรับเด่นตารางนะครับผม บ้านเขียวก็ บี ที แปดสองเจ็ดนะถ้าเข้าบ้านเขียวผม บี ที แปดสองเจ็ดอ่ะมาดูเด่นตารางนะ วันนี้นะครับผม มีสาม มีสองเนาะนะครับอ่าแล้วก็มีศูนย์อันนี้สองนะนะครับแล้วก็ มีแปด มีหกนะนะครับอันนี้สองนะชัดเจนนะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งนะสำหรับทางฮานอยสถิติผมประจำวัน อ่า อาทิตย์นะครับ สิบเอ็ดมกราคมหกเก้านะครับผมอ่ะสาม สอง สอง สามนะนะครับบางทีก็มาเป็นคู่นะนะครับจับคู่ก็วิธีปลอดภัยขึ้นในตัวเด่นนี่แหละนะครับสำหรับสายออกกำลังกายเนาะสามห้า สามหก สามเจ็ด สองแปด สองเก้า สองศูนย์ผมเน้นสามหกกับสองศูนย์นะตัวลูกตัวเล็กถือว่าคัดหมดแหละทั้งพระเอกพระรองตัววงสีแดงคือตัวเน้นนะนะครับผมพระเอกอ่าลองกระโดดหัวด้วยช่วงนี้เมื่อวานนี้มานะครับสองหกหกสองในตัวเน้นด้วยเมื่อวานนะหิมาชิเอ้ายังไงขอให้มาในตัวเน้นอีกสำหรับวันนี้สามสามกับสองสองสำหรับในทางเบิ้ลนะยังไว้ใจไม่ได้นะครับผมเบิ้ลวันอาทิตย์นะครับผมแคบเลยสามชุดจับคู่เด่นสองตัวสามตัวก็มีห้าสองแปดสองสามหกแล้วก็เจ็ดสองศูนย์อันนี้เป็นสามนั่งนะครับผมอ่านะครับตารางมีสองมีสามมีศูนย์มีแปดมีหกตารางชอบตารางแคบตารางนะครับสลับสายกระดกหัวดูแล้วกันนะหกกับเก้านะครับบางทีมากระดกหัวด้วยนะครับผมเนาะ ชอบจับคู่เด่นแคบจับคู่เด่นชอบสายนั่งแคบสายนั่งวิธีปลอดภัยขึ้นในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายเนี่ยขอให้สูตรเดินดีนะครับเดินดีและก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องมาชิกนะครับผมเนาะเออนะครับขอมาสองให้นั่งสายนั่งสำหรับวันนี้นะครับผมอ่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกการไลค์การแชร์จากสมาชิกขอบคุณทุกการติดตามจากสมาชิกที่มาติดตามใหม่ ไปด้วยกันแล้วกันนะครับเป็นสูตรเป็นทางในมาชิกขอย้ำว่าเป็นสูตรเป็นทางแนวทางมีเข้ามีหลุดสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมด้วยนะครับผมเนาะนะครับเออนะครับบางคนเนี่ยนะครับยังไม่มีโชคในมาชิกนะครับอ่าแต่สำหรับผู้โชคดีบางทีเนี่ยมันก็ต้องนะ เขาเรียกอะไรนะครับ <laughs> ฮัดขึ้นชอบนั่นแหละนะครับเพิ่งจะโชคดีเนาะนะครับผมอ่ะยังไงขอเป็นวันดีๆสายฮิมาชิทุกคนไปด้วยกันเนาะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะมาชิกนะครับไว้เจอกับผมคลิปต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ